สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิชุตา ฤทธิ์กระจาย วันนี้จะมาแนะนำชุมชนท่องเที่ยวในจังหวัดสมุทรปราการ คือเมืองโบราณค่ะ
เมืองโบราณสมุทรปราการ เป็นพิพิธภัณฑ์เอกชนกลางแจ้งที่มีพื้นที่กว่า 800 ไร่ ตั้งอยู่ติดถนนสุขุมวิท ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ ลักษณะแผนผังของเมืองโบราณในเนื้อที่ 800 ไร่ ได้กำหนดให้มีความคล้ายคลึงกับลักษณะโดยรวมของแผนที่ประเทศไทย ตลอดจนตำแหน่งที่สร้างโบราณสถานที่ถ่ายแบบออกมาก่อสร้าง และผาติกรรมมาบูรณปฏิสังขรณ์ ก็จัดวางตำแหน่งให้ตรงตามภูมิภาคต้นแบบ โดยแบ่งสัดส่วนเป็นสี่ภูมิภาค ตามลักษณะทางภูมิวัฒนธรรมของประเทศไทย คือ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคใต้ เราไปชมภาพต่างๆ ในเมืองโบราณกันเลยค่ะ ทางด้านกิจกรรมจะมีการพายเรือในตลาดน้ำ ใส่ชุดไทย และการขี่ช้างรอบเมืองค่ะ สำหรับการเดินทางไปง่ายมากๆ เลยค่ะ 45 นาทีจาก BTS สยามถึง BTS เคหะ จาก BTS เคหะ ใช้เวลา 10 นาที นั่งรถบัสเข้าไปถึงเมืองโบราณได้เลยค่ะ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มค่ะ ไปวันเดียวเหมือนได้เที่ยวทั่วไทย อย่าลืมมาเที่ยวเมืองโบราณกันนะคะ สวัสดีค่ะ